เดินอาดอาดมาแล้วจ้า พ่อหนุ่มกางเกงสีชมพู วันนี้นะคะ ลุงเข้าออฟฟิศค่ะ ลุงโทรมาบอกแม่บ้านว่าไม่ต้องทำกับข้าวนะ วันนี้ ลุงซื้อแมคโดนัลด์มาฝากแล้ว หนาวไหมคะ Cool.
Open the door.
Open the door.
Yes, open the door.
Okay. เบอร์เกอร์จ้า มาค่ะทุกคน มาทานเบอร์เกอร์ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ต้องทำกับข้าวค่ะ ลุงไปซื้อเบอร์เกอร์มาให้ทานค่ะ โอ้โหอุ้ยน่ากินเนี่ย ลุงรู้ว่าแม่บ้านชอบเบอร์เกอร์ไก่กรอบ ลุงก็เลยซื้อเบอร์เกอร์ไก่กรอบมาให้ทานค่ะ ล้างก่อน โอ้โออืม น่ากินเชียวที่รัก don't have any sauce ketchup don't have maybe okay this for you this for me โอ้ <laughs> เสียงไม่น่ารักเลย What is that? แปลก <laughs> อืม No ice ไม่มีน้ำแข็งอ้ายมาค่ะมาทานด้วยกัน เบอร์เกอร์ไก่กรอบจ้า มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ อืม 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 หิว What is it?
Mozzarella stick.
Mozzarella stick เป็นชีส อืม อืม อร่อย อืม